สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขเด่นของ 10 เซียนนะคะ 10 เซียนงวดประจำวันที่ 1 นะคะ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นของ 10 เซียนงวดนี้ เด่นอะไรบ้าง เรามาพิจารณาไปพร้อมๆ กันนะคะ 10 เซียนนั้น จากการสังเกตนะคะ จะมีเด่นบนเด่น 7 นะคะ บนเด่น 7 ล่างก็จะเด่น 5 นะคะ 57 นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าเลขท้ายเนาะ งวดที่แล้วเข้าเลขท้ายนะคะ เลขท้าย เซียนประชันนะคะ เซียนประชัน มา 4 มา 5 มา 7 เซียนประชัน ล่างมา 1 มา 2 มา 6 ส่วนมากนี่จะเป็นตัวนี้นะคะ 45 กับ 75 เนาะ งวดนี้ 10 เซียน จะเข้าหรือไม่นะคะ เรามาดูงวดที่แล้วนะคะ ล่างเขาเด่น 1 ส่วนมากเขาจะเข้าเลขท้ายเนาะ งวดที่แล้วนี่ค่ะ เด่น 1 นะคะ มาดูเลขท้ายเนาะ เพราะว่าเลขท้ายเขาเข้า ของงวดที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ แอดมาเม้นไว้ที่ 61 นะคะ ออก 61 ถ้าเราสังเกตดูนะคะ ถ้าเราพิจารณาดูดีๆ งวดนี้เขาก็มาตรงจริงๆ มา 62 กับ 61 นะคะ ออก 61 นะคะ เดี๋ยวแอดจะเลื่อนให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เด่น 6 นะคะ อันนี้เด่น 5 กับ 1 แต่ว่าก็มี 16 61 อยู่นะคะ นี่ค่ะ เลขสรุป เลขท้ายเขาเข้า แอดก็เลยเอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณานะคะ 5 กับ 7 เป็นตัวเด่นนะคะ งวดนี้ 5 กับ 7 เป็นตัวเด่น งวดที่แล้วตรงนี้เข้านะคะ ส่วนมากเลขท้ายเขาจะมา 75 เด่น 7 นะคะ เลขท้ายเขาเข้ามา 3 งวดแล้วนะคะ เด่น 5 เด่น 7 ส่วนมากแอดก็จะ จากการสังเกตเอามานำเสนอนี้ เลขเด่นของเขาเข้านะคะ โดยเฉพาะเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขเด่นของเขาเข้า ส่วนมากจะติด 5 นะคะ ติด 5 เนาะ งวดที่แล้วแอดก็มาเน้นที่ 8 ริ้วเนาะ 8 ริ้วมา 61 กับ 66 งวดที่แล้ว มางวดนี้มา 4 กับ 5 แอดคิดว่า 5 ยังคงจะเหลืออยู่นะคะ สำหรับเลขท้ายเนาะ อันนี้ก็เด่น 7 นะคะ เลขท้ายบนก็เด่น 7 เหมือนกัน มี 75 76 อันนี้ก็เด่น 7 เหมือนกันนะคะ 10 เซียนนี้ สรุปพิเศษมา 7 นะคะ อันนี้มา 5 ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ สำหรับเลข 10 เซียนเนาะ แอดคิดว่าเขาเข้า แอดก็เลยเอามานำเสนอนะคะ งวดนี้เด่น 5 กับเด่น 7 นะคะ สำหรับ 10 เซียน โดยเฉพาะ 57 ล่างนะคะ 7 เซียนเขาเด่น 1 นะคะ อันนี้ขอมาจัดให้ ก็เด่น5กับ7นะคะ นี่ค่ะ ส่วนเลขล่างเขาก็เด่น6 5ส่วนมากเขาจะเด่น7นะคะ10เซียน งวดที่แล้วเขาล่างเขาเด่น6นะคะ อันนี้เด่น5 7นะคะ นี่ค่ะงวดที่แล้ว นี่ค่ะ เด่น5เด่น6กับเด่น5นี่ค่ะก็ยังมี6อยู่ สำหรับเลขท้ายนะคะ นี่ค่ะ งวดนี้5กับ7จะเข้าหรือไม่เนาะ แต่ว่าส่วนมากเขาจะมาบนนะ หน้านี้เขาจะมาบน ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะเลขสำหรับเลข10เซียน สรุปแล้วเลข10เซียนนะคะ เขาเด่น5กับ7เนาะ เอาไปพิจารณาดูนะคะ เลขท้ายของเขาจะเข้า นะเลขท้ายของเขาจะเข้า โดยเฉพาะตัวเด่นนะคะงวดนี้ เขาเด่น5นะคะเด่น5กับ7สรุป งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2568บน457ล่าง57ตัวเดียวกันนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ